สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายลายแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้ไปต่อนกเนาะพี่น้องเนาะ พายุพึ่งออกครับ แดดพึ่งมีนะครับผมก็เลยเอานกลงฝึกนะครับผม ก็เลยลอง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นความรู้เพื่อ เป็นวิทยาทานให้พี่น้องได้เนาะ กับการฝึกนกเขาต่อดินครับ มื้อนี้ก็ แดดออกดีครับผมก็เลยเอานกลงฝึกเนาะ แดดก็เที่ยวขึ้นเที่ยวออกแล้วครับผมเป็นพายุพึ่งออกหรือจังใดก็บ่ฮู้นะครับผม ก็ สิลองมาเฮ็ด เอา สูตร ที่จากอาจารย์ เห็นเพิ่นใน YouTube เนาะ จาก อาจารย์นกเขาใหญ่ภูฝอยลมเนาะช่องนั้น ช่องของผาแดงครับผม อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก็ เพิ่นว่าเอานกขังไว้ในซุ้ม แล้วก็เอานกเชลยนี่ ใส่เข้าไปให้มันไล่ตีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานก็บ่เคยเฮ็ดดอกครับผม เคยฝึกแต่เอาขังใส่ซุ้มไว้ก็ขันแน่บ่แน่ครับหาลังมือก็ขันหาลังมือก็บ่ขันครับผม นกเป็นบ่เชื่องปานใดครับนกตัวนี้ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวผมสิลองเอาเชลยมาใส่ไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันสิมีปฏิกิริยาจั่งใดครับผม บ่เคยเฮ็ดครับ เป็นเอาเคยแต่ฝึกจั่งซี้แหละครับมันก็ขันแน่บ่แน่ครับผม นกบ่เชื่องครับนกตัวนี้ เอาจั่งใดก็บ่เว้าหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งครับผมสูตรนี้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ค่อยๆฝึกไปครับนก หัวแต่ได้9 เดือนนะครับนกตัวนี้ทันได้ถึงขวบครับอาจจะบ่ใจปานใดนะครับผม เอาจั่งใดก็รอชมเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมีปฏิกิริยาจั่งใดครับผม
นั่นคู่
หัดให้มันนั่น บ่ย้าน มันตีให้มันได้ใจ
มันบ่นกน้อยบ่ตัวนั้นนกไม้ติ
ตัวนั้นนกใหม่ว่าแต่ต่อมาได้มันเลยย้านคนแล้ว
แต่จังว่ามันเป็นนกไม้นำแหมนก
ไปปล่อยมันเด้อ ให้มันคู่ให้มันได้ใจบัดนี้ปล่อยนกตัวนั้นบินหนีมันเอิ้นนำ ที่เอิ้น โอ้ยใจปานใดวะ นกย้านย้าน อ้อ
บ่นกตัวน้อยตัวนั้นมันนก ลูกแก่มันบ่มันตัวน้อย
นกใหญ่นั่นล่ะ ตื่นคนก็ยืนต่อมาได้ใหม่ ไล่ ได้ใจ อัด แมวมาก
แมวยัง เอารถเกียร์มา
มองไปมองบ้านมองบ้านเขาดอบ้านเท่าไหร่เนาะ
อืม
แต่เขาดอแล้วเป็นหาต้นไม้
มันยังเป็นคนใช้ตะขอรอนอยู่ มันจังใส่ใส่ร้อย ใส่ไม้เสริมไว้
เนี่ย แน่เอาอีกแล้ว สีเขียวสามอันสองเขียวมานี่บ่ว่าสิเรื่องเดียวบ่
ในบ้านเขาเลี้ยงนกบ้านเขาเลี้ยงไก่เลย เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงนกเลย อะไรไง
โอ้โหเป็นนกเก่าก็เลยนกไม้บ่ได้
ตัวน้อยตัวไม่
เออ
แต่ถ้าเขาแพ้เรียกตัวเดียว ไง ไปเดียว ไป เดี๋ยวก็เอามา อยู่ไม่บ่อย เรื่อยแล้ว
ไหล อะไร ไก่ ไก่มาบังพอมาได้ไหม ยาก
กิโล
ถ้าเดียวไป ลงเรา ปีมัน
ปี
ระยะเขาระยะ
เขา
พี่น้องครับผม หลังจากที่ผมปล่อยนกไปแล้วก็บ่ขันครับผม แต่ว่าเอานกเขาขังเขาไปก็ถือว่าไล่ตีอยู่ครับผม จั่งใดก็เฮ็ดให้เขารู้ไปก่อนครับเบื้องต้นว่าถ้าเทียเฮาไปต่อเนาะถ้าเทียมีนกป่าลง เขาสิได้สู้ครับ ดอกที่เอิ้นตามนี่มันก็ ต้องฝึกไปอีกครับผม นกตัวนี้เป็นนกที่บ่เชื่องปานใดครับเป็นแต่ฝึกยากอยู่ครับผม เป็นนกที่บ่เชื่อง ฟรีฝึกยากอยู่หรอกครับว่าสิเป็นนี่อีกโดนครับผม เบิ่งลักษณะแล้วนะครับ นี่ครับเห็นบ่ บ่เชื่องเลยครับผม ย่านคนครับนกตัวนี้ เอาลงดินก็เอาไว้จังซี่แหละครับผม หาลังมือก็ขันหาลังมือก็บ่ขันเนาะผมก็ฝึกอยู่เรื่อยๆแหล้วครับ นกเชลยเฮาก็บ่ต้องเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ปล่อยไปเลยครับผม บ่ต้องไปเสียดายครับ บินไปพุ่นแล้วครับนกเชลย ว่ามันสิขันน้ำมันก็บ่ขันครับผมทั้งมันแดดแล้วมันนอนตากแดดนะครับ ทีนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เริ่มสิสู้นกแล้วครับผม นกก็เพิ่งได้9 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ขาก็ยังอ่อนๆอยู่เลยครับผมสีขายังบ่ทันได้เข้มเลยครับ ตัวคู่กันก็น่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนั้นเอาไว้บ้านครับผม นี่อยู่บ้านเมียครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม ลองฝึกไปเรื่อยๆบ่ต้องไปเสียดายนกเชลยครับผม เฮาได้มาเฮาก็เอามาขังให้มันไล่ตีจังซี่แหละครับผม ตัวใดที่เสียงบ่นั่นปานใดก็เอามาปล่อยไล่ตีจังซี่แหละครับแล้วก็ปล่อยเขาไปครับผม ฝึกไปเรื่อยๆครับผมจั่งใดก็รอลุ้นเบิ่งรอเจอกันเบิ่งครับผมว่าสิเป็นจั่งใดสิเป็นต่อบ่นะครับสิเก่งบ่นะครับ หรือสิบ่คือนะครับก็ ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมลองเอาไปใส่เบิ่งครับสูตรนี้ ผมก็บ่ได้ คิดค้นขึ้นมาเองนะครับก็เห็นจากอาจารย์อื่นเนาะเพิ่นพาเฮ็ดครับ เห็นจากอาจารย์ช่องนกเขาใหญ่ภูฝอยลมเนาะ เพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ครับผมก็เลยเฮ็ดคืออาจารย์เพิ่นครับผม นี่แหละครับฝึกไปก่อนครับผม อย่าฝ่าเอาออกนะครับอาไว้เขา คือเขาใจก่อนนะครับผม คอยเอาออก แต่ผมนี่คนใจฮ้อนครับผม <laughs> บ่แน่ครับอาจจะเอาออกเร็วๆนี่นะครับผม ให้ไปอยู่สนามจริงบ้างครับว่าสิเป็นจั่งใดครับนก มาอยู่แตะบ้านก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ เพื่อออกทงมันเก่งก็บ่แน่เนาะของแบบนี้เนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม อย่างไรก็ฝากรอติดตามผลงานของนกตัวนี้นะครับผมท่านได้ตั้งชื่อครับ เดี๋ยวผมจะหาชื่อมาตั้งอยู่ครับผมให้มันเก่งก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะกับการฝึกนกเขาต่อดินครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวอีสานนะครับผม ขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามการกดไลค์การคอมเมนต์เนาะการ Subscribe ครับผม ถ้าท่านใดชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง ทุกท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวอีสานนะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำๆรวยๆ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานก็ สวัสดีครับ